สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดจุกทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็ได้ ยังอยู่ป่าอยู่คือเก่านะอยู่ป่ามื้อนี้เป็นมื้อที่สาม เพราะว่าเฮาก็ได้มาลัดเช้าเนาะมื้อนี้ แล้วก็เฮาก็ หายิงแล้วนี่เฮาก็สิมื้อบอดแล้วก็กินข้าวกินน้ำเฮาก็สิกลับบ้านนะมื้อนี้นะ ติดตามแล้วก็ ไปเบิ่งน้ำเดียวเลยเพราะว่าเฮาได้ไปเลยไปเลยนะเฮาไปลัดเช้านะ เอายิงก็เหาะได้ละ ถือว่าใหญ่นะ เหาะนะ อืม ตกลงมาเลย ปุเลยนี่ เหาะทุกคน ถือว่าตัวใหญ่นะฉำนี้นะ เฮาเอาก็เหาะแล้วตอนนี้เฮาก็เอาะยางมือบอนนะ เพราะว่าเฮาได้ก็เหาะตัวหนึงเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิมา ยางมือนำทางนี่เพื่อสิฮอดบ่อนก็จักว่าได้ตื้มจักโตหนึ่งสองโตนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เมื่อแล้วนะ เฮามาฮอดแคมบอนแล้วนะ เพราะว่าบอนอยู่เฮาก็เคยอยู่ฮอดแล้ว ก็เฮามาฮอดบอนแล้วนะ เพราะว่าเฮาไปแต่เมื่อคืนนี่ตอนสองตอนสามโมงนะไปการเมื่อคืนนี้ เฮาก็ก็เลยเลาะยิงมาเลยนะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบอนละ ถามเพิ่นว่าเพิ่นนึงเข้าท่านะ ถามเพิ่นว่าเบ็ดทารยามพ่อก็สิพยายามเบ็ดต่อนะ ติดตามแล้วก็ไปเบิ่งนำเดเลยเนาะเบ็ดเฮาสิถือบ่หรือบ่ถือก็ไปเบิ่งนำเด ตอนนี้ก็จะมืดนะเพราะว่าครึ้มฝนมื้อนี้ก็ ฝนสิตกอยู่ โอ้มีเครื่องไปดินอีมือมัดโหเนาะคักได้นี่
เมื่อสัญชน
สันตอนบ่
อืม
อืม คือเฮาเฮาได้นะ เฮาที่เฮาได้นะ เจ้าน่ะ
บ่ได้
แต่ผ่านใหญ่เพิ่นหากมาอำหลัง
บ่ได้หยังจักโต
ได้แต่ห้อยหมูบ่
อืมเห็นแต่ห้อยมันหมูกะ
ตอนนี้ก็เฮาก็ได้ไปยามเบ็ดนะวันนี้นะ เพราะว่าทีมงานเฮาก็ไปนำมานี่นุ่งแพร ตอนนี้เฮาก็กำลังย่างไป ติดตามแล้วก็ไปเบิ่งนำเดเลยเนาะเบ็ดเฮาสิถือบ่หรือบ่ถือก็ ไปเบิ่งเลย เฮาก็ได้ลงมาฮอดโฮยแล้วนะ ว่าตอนนี้เฮาก็สิมายามเบ็ดเลย อืมเบ็ดก็ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ถือแล้วถือแล้ว โตเป็นไงเลย เบ็ดเฮาก็ถือว่าถือน้ำมันนี่นะ นี่ทางนี้กับบิทึนะ เพราะว่ามีมีปลาแบบนี้เลย แบบนี้นะ มีถือไปเลยเนาะแต่บ่เป็นหยังถือว่ามันมีถืออยู่ เพชรเฮากับบิถือไปเลยนะ โอ้คนเราด่างกันลูดล่ะ
โดดละ เกี่ยวไหม
เกลียวไม้เกลียวต่อเนาะเบ็ดจ้ะเบ็ดเฮากับลูดนะ ว่าเกลียวไม้อยู่ถึงพี่นะ
มันมายามอยู่ได้
ชิงชัยถือแต่เมื่อคืนนี่เนาะ แบบนี้นะ เบ็ดด่างนี่ถือแล้วนะ โอ้ ปลาดุกเลย เออด่างผู้กระทือบาทนี่ มีแต่ปลาเลยนี่อ๋อปลาดุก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 
ลูกได้ผู้คุณทางนะ
ตัวใหญ่อะ
ทางนะ
โอ้ใหญ่เพิ่นเอาปลาอยู่นะเพราะว่าที่หักแงง ยันแงงมันถือเนาะเจ็บได้ปลาดุกได้ ถือว่าบ่ถือไปเลยลูดนะ เกลียวไม้เลยนี่ เออนะว่ามีแต่เบ็ดบิถือพี่เลยนะมันนี่นะ แบบนี้นะ จักถือจักบิถือแล้วสิพยายามล้างไม้เนาะ ลูกเฮาก็ได้ชามโตนึงนะมันนี้นะ แต่ว่าเฮาก็มีแนวกิน เติมอยู่เนาะเพราะว่ามีกระเหาะแล้วก็มีนกความนะ หัวหน้าดอนเพิ่นก็ยังทันมาแต่ผ่านใหญ่ ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็ชิเมอร์แล้วบัดนี้ ได้ปลาชามโตนึงเนาะ ตอนนี้ก็เฮาก็สิเดินทางเมื่อบ่อนนะบัดนี้นะ ว่าเฮาก็สิเมื่อหาให้กินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮาก็สิกลับบ้านนะบัดนี้ เฮากำลังย่างเลาะโหยนะ เพราะว่า แต่ ผ่านใหญ่เพิ่นหากะมาฮอด กะเหาะก็ได้สามโต ที่โต ทั้งนกข้อพร้อม ถือว่ามานะมื้อนี้นะ ต่อผ่านใหญ่หัวหน้าดอน
มัน นี่ได้นกคออีกตัวนึงกันนี่
อ๋อเฮานี้เฮาสิปั่นเดวเมื่อกินอยู่เฮิรนนะ เพราะว่าปลานี้สิปิ้งเอา อันนั้นก็คือนกข้อ แต่ผ่านใหญ่เพิ่นได้เมื่อคืนนี่ว่าประการเนาะ เพิ่นสิแกงเอานะว่านกนกข้อนี่
ปลาเนี่ย
นกข้อ
หมูสองโตเลยหมู
ตอนนี้ก็ได้ จ้ะแล้วเนาะ
หน่อยก็ห้อยใหญ่
เพราะว่าเฮาสิพักแกงนะ ส่วนปลาก็เอาเอาตะเบ็ดแล้วล่ะก็สิปิ้งเอาบัดนี้ ตอนนี้ก็ได้ปิ้งปลานะ
มันมีไม้อันนั้นเชื่อไม้ผ่าไม้วานนี่นะ
นะหาแล้วนั่นนะครับ
ตอนนี้ก็นกข้อฮ้องอะ ตอนนี้ก็พักนกข้อนะ ที่แกงเอาบัดนี้
ปิ้งปลาเข้าไป ปลาดุกหน่อยสามตัว ตำแจ่ว ดีบงนาวใส่
นี่ฮะฝักฝักนกคอแกงนะบัดนี้
กินกับปิ้ง
ปีปลาดุกเป็นตาแซ่บปะนะทุกคน ตัวใหญ่
ไงมาเถอะดิ
สามตัว นี่ก็ตำแจ่วใส่แกงนะ
ปูคอยเอาไป
คือปิ้งปลาดุกนะ
พูดเด้อเอาขยางปู
นี่ก็โคกแจ่วเฮา
เนาะเป็นแป้นมันแจงๆครับ
ถ้วยแจ่ว กินกับปิ้งปลาดุก
อ้าว
ก็เหาะโตก้อยไปเลยเด็ก
แล้วก็มี
ก็ก้อยเฮ้ย
แกงนกข้ออีกนี่ก็
โตรู้พอดีนึงนะ
เฮาก็
ลูกยังน้อยอยู่กับเยอะก็เหาะ
คือ พดแล้วเนาะ มันสุกจะแล้วเฮาก็สิไปกินนะ ตอนนี้ก็ปรุงหม้อละ
เออ
แกงนกข้อเฮาสุกแล้วเนาะ
แกงนกคอมาห้องอยู่ใกล้ๆนี่ด้วย เออปองไว้จังตัก นะแกงนกข้อบัดนี้ ใส่ผักอีเลิศ
มากินข้าวนำเดียวพ่อแม่พี่น้อง
หาโบกเงินเดี๋ยวก็เฮ้ย
แกงนกข้อแล้วก็
มา
มีปิ้งปลาดุกแน่มื้อนี้ก็ เพราะว่าเฮากินข้าวแล้วเฮาก็สิเดินทางกลับบ้านนะมื้อนี้นะ
เบิ่งหน้าตาแหละคือบ่แซ่บ
แซ่บสุดยอดเลยปิ้งปลาดุก
สุดยอดสุดยอด
กับพอน้ำชาแล้วก็หายแล้วอย่าว่าชูเว้าสุดยอดสุดยอดนั่น
บ่สุดบ่
เอิ้งแต่มานี่บ่ทันได้เอา
ตอนนี้ก็เฮาก็กินข้าวอิ่มแล้วหมดทุกคนแล้วนะ ตอนนี้ก็เฮาก็สิเก็บเครื่องเก็บของเฮาก็สิกลับบ้านนะมื้อนี้นะ ตอนนี้ก็หัวหน้าดอนเพิ่น ฮื้อเครื่องฮื้อของเก็บเครื่อง สิมื้อนะวันนี้นะ ก็เฮาเก็บเครื่องเก็บของแล้วล่ะ ว้ายโหรถแล้วแล้วเฮาก็สิมื้อแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็เฮาก็เดินทางกลับบ้านนะมื้อนี้นะ นี่ก็รถเพิ่นมาก่อนเนาะตอนนี้ก็เครื่องเฮาก็เก็บแล้วแล้วเนาะ คลิปนี้ก็เฮาสิขอจบลงเพียงเท่านี้นะ คลิปหน้าพบกับเฮาอีกเก้าเนาะพี่น้องทุกคน